ออนจิราเป็นนักศึกษาสาวของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เมื่อไม่นานมานี้เอง เธอเพิ่งได้เพื่อนใหม่เพิ่มมาอีกคน นั่นก็คือวาวา ทั้งสองคนได้พบกันโดยบังเอิญ ซึ่งในตอนนั้นก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างดึกแล้ว ทั้งออนจิราและก้องแฟนหนุ่มของเธอ ได้สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดโต้รุ่งด้วยกัน พอขากลับเมื่อทั้งสองคนกำลังจะเดินทางไปถึงที่หอพักแล้ว ก็ได้พบเจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างทาง ดูท่าทางตื่นกลัว ด้วยตอนนี้ก็ดึกสงัดแล้ว และดูเหมือนว่าเธอเองต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคน ออนจิราและก้องจึงได้เห็นพ้องต้องกัน ว่าควรที่จะจอดรถดูเธอเสียหน่อย เผื่อว่ามีอะไรให้ช่วย กลางค่ำกลางคืนแบบนี้หากไม่จำเป็นจริงๆ คงไม่มีผู้หญิงที่ไหนกล้าจอดรถแล้วยืนคนเดียวแบบนี้ นี่เธอรถเสียหรือว่าน้ำมันหมดล่ะ ต้องการความช่วยเหลือไหม เมื่อก้องชะลอรถจนจอดสนิท ออนจิราก็ได้เป็นคนเอ่ยถามหญิงสาวคนนั้น เพราะยังไงก็ลูกผู้หญิงด้วยกัน คงจะไว้ใจกันได้มากกว่าผู้ชาย คือว่ารถเราน่าจะเสียน่ะ ตอนนี้เรากลัวมากเลยนะ ไม่น่ามาเสียกลางทางแบบนี้ หญิงสาวแปลกหน้ามองไปรอบๆ ตัวของเธอก็พบเพียงความมืดและความเงียบ ว่าแต่เธอพักอยู่ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวซ่อนรถเราสองคนไปก่อนไหม ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ก็เอาซ่อนไว้ในป่าข้างทางนี้ก่อน ก้องออกความคิดเห็นด้วยตอนนี้เขาเองก็อยากจะพักผ่อนเต็มแก่ หลังจากที่ได้สอบถามกันสักพัก ก็ได้รู้ว่าหญิงสาวคนนี้ชื่อว่าวาวา เธอเองพักอยู่ที่หอพักเดียวกับออนจิรานั่นเอง แถมยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันเสียด้วย ในเมื่อทุกอย่างมันบังเอิญขนาดนี้ ก็ทำให้วาวาเองรู้สึกไว้วางใจคนทั้งคู่มากขึ้น และยอมนั่งซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ไปกับพวกเขา วาวาเองก็ได้รู้ว่าออนจิราและก้อง ทั้งสองคนเป็นแฟนกัน ซึ่งครั้งแรกที่ได้พบหน้าก้องในคืนนั้น วาวาก็รู้สึกถูกใจในตัวของก้องเป็นอย่างมาก เขาเป็นคนหน้าตาดี แถมยิ่งมาให้ความช่วยเหลือเธอแบบนี้ เขาก็ยิ่งดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่น และที่สำคัญ วาวาเองก็ได้รู้ว่าถึงแม้ออนจิราและก้องจะเป็นแฟนกัน แต่ว่าพวกเขาก็อยู่กันคนละหอพัก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ออนจิราและก้องก็มักจะได้เห็นหน้าของวาวาอยู่บ่อยๆ เธอมักจะมาปรากฏตัวให้เห็นแทบจะตลอดเวลาที่มีโอกาส เฮ้ ออน ก้อง รอเราด้วยสิ วาวาจงใจที่จะเสนอหน้าให้ก้องได้เห็นเธอบ่อยๆ อย่างวันนี้ก็เช่นกัน อ้าว วาวา เลิกเรียนแล้วหรอ นี่พวกเรากำลังจะกลับหอล่ะ พอดีเย็นนี้ว่าจะไปกินหมูกระทะกันน่ะ ก้องเขาบ่นอยากกินมานานแล้ว ออนจิราแจงเหตุผลที่ต้องรีบกลับให้วาวาได้รู้ ด้วยเกรงว่า วาวาอาจจะคิดว่าทั้งเธอและก้องไม่อยากจะคุยด้วยนานๆ ตายแล้วเราก็อยากกินพอดีเลย อ้อนกับก้องเนี่ยดีนะ เป็นแฟนกัน มีเพื่อนไปกินข้าวทุกวัน แต่ว่าเรานี่สิ แม้แต่เพื่อนก็ไม่ค่อยมีใครคบ สงสัยเป็นเพราะว่าพวกเขาเห็นว่าเราทำอะไรก็เชื่องช้าละมั้ง ข้อเสียของคนเรียบร้อยก็แบบนี้ล่ะ วาวาพยายามทำให้ทั้งสองคนเห็นใจในตัวเธอ เผื่อบางทีพวกเขาอาจจะเอ่ยปากชวนไปด้วยก็ได้ ก้องเราให้วาวาไปกินหมูกระทะกับเราดีไหม แค่วันนี้เอง ฟังที่เธอเล่ามาก็น่าสงสารนะ ออนจิราเริ่มหลงกลวาวาเข้าให้แล้ว ได้สิ ก็ไม่เห็นเป็นไร ไปกันหลายๆคนก็สนุกไปอีกแบบนะ ก้องเองก็ยินดีให้วาวาไปร่วมนั่งโต๊ะ กินหมูกระทะด้วยกันกับพวกเขา จริงเหรอจ๊ะ ขอบใจพวกเธอมากเลยนะ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่ร้านหมูกระทะนะ ใช่ที่อยู่ร้านใกล้หอเราหรือเปล่าออน วาวาทำหน้าดีใจเหมือนเด็กๆ ที่กำลังจะได้ของเล่นใหม่ ทำเอาออนจิราและก้องรู้สึกสงสารในความที่ดูเหมือนจะไร้เดียงสาของเธอ ใช่แหละ งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ แล้วเจอกัน ออนจิราและก้องต่างก็ร่ำราวาวา ก่อนที่จะเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของตน แต่ที่บังเอิญกว่านั้นนั่นก็คือ รถมอเตอร์ไซค์ของวาวา ก็ดันจอดอยู่ข้างๆรถของก้องนั่นเอง อุ๊ย พวกเราใจตรงกันเลยนะ มาจอดรถใกล้กันอีก ที่แท้ทุกอย่างก็เป็นแผนของวาวา ที่เธอได้จัดฉากขึ้นมาแล้ว เพื่อให้ได้มีเธออยู่แทบจะทุกซีนในชีวิตของก้อง เท่าที่จะทำได้ งั้นเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับหอพร้อมกันเลยนะ ก้องเธอขี่ช้าๆหน่อยนะ เดี๋ยววาวาจะตามเราไม่ทัน ออนจิรากำชับแฟนหนุ่มของเธอ อุ๊ยตายแล้วทำไมรถเราสตาร์ทไม่ติดนะ ก้องเธอช่วยดูให้หน่อยได้ไหม วาวาแซงทำเป็นเรียกร้องความสนใจจากก้อง ไหนเราดูซิ อ้อวาวา เธอลืมเอาขาตั้งคืนนี่นา ขี่อยู่บ่อยๆไม่น่าลืมนะ ก้องรู้สึกสงสัยในใจว่าทำไมวาวาจึงลืมแม้กระทั่งสิ่งที่ทำเป็นประจำทุกวัน จริงสิ เรานี่ขี้ลืมเองล่ะ ข้อนี้ก็เป็นข้อเสียของเรานะ ที่เพื่อนๆคนอื่นไม่อยากมาคุยกับเรา ยังไงเราก็ขอโทษพวกเธอด้วยนะ อย่าเพิ่งรำคาญเราล่ะ วาวาพยายามทำให้ตนเองนั้น ดูเป็นผู้หญิงที่อ่อนไหวง่าย อ่อนแอและน่าทนุถนอมเอามากๆ ไม่รำคาญหรอกนะ ป่ะ ตอนนี้พวกเราก็กลับหอกันได้แล้ว จะได้รีบออกไปกินหมูกระทะกัน ร้านนี้อร่อยนะ คนแน่นเร็วด้วย ทั้งสามคนพากันขับขี่มอเตอร์ไซค์กลับหอด้วยกัน วาวาเองก็ทำเป็นยิ้มร่าเริงตลอดเวลา เพราะความจริงแล้วเธอคิดว่ากองน่าจะชอบผู้หญิงที่ยิ้มแย้ม มากกว่าคนที่ทำหน้าเครียดบ่อยๆ อย่างที่ออนจิราเป็นอยู่ ที่ร้านหมูกระทะก้องให้ออนจิรานั่งรออยู่ที่โต๊ะ เพราะว่าเขาเองมักจะทำหน้าที่เป็นคนตักอาหาร แล้วนำมาเสิร์ฟให้กับออนจิราอยู่เสมอ บางทีคนมากินกันเยอะก็เบียดเสียดกัน ก้องไม่อยากให้แฟนของเขาต้องลำบาก อุ๊ยก้อง นี่เธอชอบเนื้อเหมือนกันหรอ เราเองก็ชอบกินนะ วาวาถือโอกาสที่ตอนนี้ออนจิราได้อยู่ห่างกับก้องสักพัก เข้าไปประชิดตัวเขา ด้วยความที่วันนี้คนค่อนข้างหนาแน่นทำให้วาวาได้มีโอกาสสัมผัสกับเนื้อตัวของก้องอย่างช่วยไม่ได้ อ้าววาวาระวังหน่อยนะ วันนี้คนเยอะมาก คือว่าเราไม่ได้ชอบเนื้อหรอกนะ แต่ออนต่างหากล่ะที่ชอบกิน วาวาหน้าเสียเมื่อรู้ว่าอาหารที่ก้องตักอยู่นั้น เขาตั้งใจตักให้ออนจิราผู้เป็นแฟนสาว อ๋ออย่างนั้นหรอ ก้องนี่น่ารักจังเลย ถ้าหากว่าเราได้มีแฟนดีๆอย่างก้องสักคนก็คงดีนะ เราเองคงรักตายเลยล่ะ วาวาพยายามส่งสายตาออดอ้อนให้กับก้อง แต่ว่าเขาเองกลับทำเป็นไม่เห็น เราตักเสร็จแล้ว วาวาตักต่อได้เลยนะ ก้องพยายามจะไม่คิดว่าวาวากำลังจะให้ท่าเขาอาจด้วยเป็นเพราะว่าเธอดูเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยและอ่อนโยน ก็เลยทำให้ดูว่าเธอกำลังมีใจให้กับเขา วาวาเองก็รู้สึกเจ็บใจ ที่ก้องทำท่าไม่อยากจะใกล้ชิดกับเธอ ขนาดว่าเธอเองอุตส่าห์เอาตัวเข้าเบียดกับเนื้อตัวอุ่นๆของเขาแล้ว อีกอย่างวาวาก็เห็นว่าก้องดูจะเอาใจใส่ และดูแลออนจิราเป็นอย่างดี จนเธอเองแทบจะหาช่องทางที่จะแทรกเข้าระหว่างสองคนไม่ได้ ในระหว่างที่กินหมูกระทะกันอยู่นั้น วาวาเองก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนส่วนเกิน เมื่อต้องทนเห็นก้องกับออนจิรา เอาอกเอาใจซึ่งกันและกัน โดยที่ไม่แคร์เลยว่ามีเธออีกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้น นี่เราขอถามอะไรหน่อยสิ คงไม่ว่ากันนะ ถ้าหากอยากจะตอบก็ตอบ ไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไร คือทำไมพวกเธอสองคนไม่ย้ายมาอยู่หอเดียวกันเลยล่ะ เราเห็นเพื่อนๆที่มีแฟนแล้วเขาก็ทำแบบนี้กันนะ แบบว่าอยู่ห้องเดียวกันไปเลยยังไง คำถามนี้นี่คือสิ่งที่วาวาเองก็อยากจะรู้จริงๆ คู่ของเราไม่ทำแบบนั้นหรอกนะวาวา เราให้เกียรติเขา ออนน่ะเป็นผู้หญิง เดี๋ยวคนอื่นจะมองไม่ดี อีกอย่างเราก็ไม่อยากให้พ่อแม่ของออนไม่ชอบขี้หน้าเรา ก้องเป็นฝ่ายชิงตอบคำถามนี้เสียก่อน ซึ่งวาวาเองก็ทำเป็นพยักหน้าเหมือนกับจะเข้าใจ ส่วนตัวเราเองก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นหรอกนะวาวา พวกเรายังเรียนกันอยู่เลย คบกันให้อยู่ในขอบเขตก็จะดีที่สุด ถ้าหากอยู่ด้วยกันแล้ว ปัญหาอีกอย่างก็คือท้องไม่พร้อม เราเองก็ไม่อยากทำให้พ่อแม่เสียใจหรอกนะ ออนจิราเองก็ให้เหตุผลกับวาวาเหมือนกัน หญิงสาวแซงยิ้ม และเอ่ยชมคนทั้งคู่ ทั้งที่ในใจของเธอคิดแล้วว่า ตอนนี้ได้เห็นช่องทางว่าจะทำอย่างไร จึงจะได้เข้าใกล้ก้องมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ไม่มีออนจิราอยู่ด้วย ยิ่งหลังจากที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับก้องมากที่สุดในคืนนั้น ก็ยิ่งทำให้วาวารู้สึกว่าอยากจะเป็นเจ้าของชายหนุ่มมากยิ่งขึ้น เธอรู้สึกว่าออนจิราไม่เหมาะสมกับเขาเลยสักนิด ในช่วงแรกๆ วาวามักจะเข้ามาตีสนิทกับออนจิราบ่อยๆ ด้วยอยากจะเห็นหน้าก้อง และอยากให้เขานั้น ได้เห็นหน้าเธอเช่นกัน แต่พอพักหลังที่วาวาเริ่มคุ้นเคยกับก้อง เธอก็มักจะเข้าหาเขามากกว่า จนบางทีออนจิราก็รู้สึกว่าวาวาหายหน้าไป ไม่มาให้เห็นเหมือนในครั้งแรก ว่าแต่นั่นเป็นเพราะวาวาได้เบนเข็มไปหาก้องทั้งตัวแล้วต่างหาก ก้องก้องเดี๋ยวสิจะรีบไปไหนเนี่ย วาวาไม่เห็นก้องเดินอยู่เพียงลำพัง เธอก็รีบวิ่งเข้าไปทักทาย อ้าว วาวา พอดีว่าเราได้นัดออนไว้นะสิ ว่าจะพาออกไปกินข้าวเที่ยงนอกมหาวิทยาลัย แหม เธอนี่น่ารักจัง เห็นแบบนี้แล้วอิจฉาออนมากเลย งั้นรีบไปเถอะนะ เดี๋ยวออนจะรอแย่ วาวาแซงยิ้มและเหมือนจะปล่อยชายหนุ่มไป แต่ทว่า โอ๊ย บ้าจริง ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้ วาวาแกล้งล้มลงและลุกขึ้นเองไม่ได้ วาวาไหวไหมเนี่ย มาเดี๋ยวเราช่วยพยุงนะ ไปนั่งที่เก้าอี้นั่นก่อน ก้องเองก็ได้ทำหน้าที่สุภาพบุรุษ ยังไม่รู้ตัวว่าวาวาเองก็อยากที่จะทำให้เขาสนใจในตัวเธอ หญิงสาวรู้สึกดีใจที่ก้องพยายามช่วยพยุงเธอขึ้นมา ดังนั้นเธอจึงต้องเล่นใหญ่ เพราะนี่เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะได้สร้างผลงาน สงสัยข้อเท้าแพลงแล้วแน่เลยก้อง ทำไงดี เราเดินเองก็ไม่ได้ เพื่อนก็ไม่มี วาวาพูดไปก็ทำท่าจะร้องไห้ เธออยากจะออดอ้อนชายหนุ่มให้ไปส่งเธอที่ห้อง ไปโรงพยาบาลไหม นั่งรอตรงนี้นะ เราขอไปรับออนก่อน แล้วเดี๋ยวจะขอเพื่อนผู้ชายอีกคน เอามอเตอร์ไซค์มารับเธอ แล้วพวกเราก็จะไปโรงพยาบาลด้วย ไม่ต้องห่วงนะ ก้องทำท่าจะผละไปจากวาวา หญิงสาวจึงรีบดึงตัวของเขาไว้ ไม่เป็นไรก้อง เธอแค่ไปส่งเราที่ห้องก็พอนะ วันนี้เราคงเรียนไม่ไหวแล้ว ยังไงเราก็ต้องไปรับออนก่อนอยู่ดี ยิ่งต้องไปส่งวาวาที่ห้องเนี่ย ยิ่งไม่เหมาะนะ ถ้าเราต้องไปคนเดียว ก้องพยายาม save ตัวเองให้มากเข้าไว้ ไม่ว่าหญิงสาวจะเสนออะไรไป ก้องก็ไม่ยินยอมทำตาม บอกแค่ว่าต้องไปรับแฟนของเขาเสียก่อน ด้วยอยากให้ออนจิราได้รับรู้จะได้ไม่มาผิดใจกันทีหลัง งั้นก็ไม่เป็นไร เราว่าก้องรีบไปหาออนเถอะ คงหิวแย่ละ เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้สักพักก็คงดี วาวาเริ่มเบื่อหน่ายในความเล่นตัวของชายหนุ่ม เอางั้นเหรอ งั้นหายเร็วๆแล้วกันนะ เราไปละ ก้องเมื่อได้โอกาสแล้ว เขาก็รีบไปหาออนจิราทันที ทิ้งให้วาวาต้องนั่งกล่อยอยู่คนเดียว ผู้ชายอะไรโง่จัง เราว่าเราก็ดีกว่ายายออนนะ วาวาบ่นกับตัวเอง หลังจากที่ก้องหันหลังเดินไปแล้ว นั่นมันยายวาวานี่นาเห็นมะกำลังให้ท่าผู้ชายแต่เหมือนว่าเขาจะไม่เล่นด้วย หญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังแอบมองพฤติกรรมของวาวาอยู่ก็ได้เอ่ยขึ้นเห็นสิแบบเดียวกับที่อ่อยแฟนฉันนั่นล่ะใหญ่นี่มันยังไม่เข็ดหลาบนะน่าจะเป็นที่สันดานแล้ว ความจริงแล้วหญิงสาวทั้งสองที่กำลังนินทาวาวาก็คือเพื่อนในคณะที่วาวาเรียนอยู่นั่นเองทั้งสามคนเคยเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปเมื่อวาวาได้เกิดพอใจแฟนหนุ่มของเพื่อนขึ้นมาเหมือนครั้งนี้ที่เธอพอใจในตัวของก้อง ขอโทษนะออนที่เรามาช้าก้องรีบขอโทษขอโพยแฟนสาวเป็นการใหญ่ นี่ก้องพักนี้วาวาหายหน้าไปไหนนะเราไม่เห็นเลยก่อนหน้านี้เจอบ่อยมาก ไม่หายไปไหนนี่เมื่อกี้เราก็เพิ่งเจอมา ก้องบอกความจริงกับออนจิรา งั้นหรอแล้วเจอกันยังไงล่ะ ออนจิรารู้สึกอดสงสัยไม่ได้ รีบมาซ้อนท้ายเราก่อนเถอะนาเดี๋ยวเล่าให้ฟังหิวข้าวจะแย่แล้ว ก้องเร่งให้แฟนสาวรีบขึ้นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของเขาและสัญญาว่าจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ทางด้านวาวาเมื่อเห็นว่าแผนพวกนี้ทำอะไรก้องกับออนจิราไม่ได้เธอจึงคิดอะไรที่มันน่าจะดีกว่านั้นเธอรู้ว่าก้องเช่าหออยู่เพียงคนเดียวตามลำพังดังนั้นหากจะไปหาเขาเป็นการส่วนตัวมันก็คงไม่ยากเพราะที่หอนั้นก็เป็นหอรวมอยู่แล้ว เฮ้ยนั่นมันผู้ชายคนนั้นนี่ที่ยายวาวาเล็งไว้หรือเปล่า หญิงสาวสองคนที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกับวาวาก็ได้มานั่งกินที่ร้านข้าวนอกมหาวิทยาลัยร้านเดียวกับที่ก้องและออนจิรามานั่งกินอยู่ด้วย ใช่เลยล่ะแต่ว่าเขาก็มีแฟนแล้วนี่เห็นไหมฉันว่าละยายวาวายังไงก็ทิ้งนิสัยเดิมไม่ได้ เฮ้ยผู้ชายลุกไปแล้วฉันว่าเรารีบไปเตือนผู้หญิงคนนั้นดีกว่าเรื่องของยายวาวาเพื่อนอสรพิษ หญิงสาวทั้งสองคนเห็นโอกาสเหมาะในขณะที่ก้องลุกเดินไปเข้าห้องน้ำและออนจิราก็นั่งอยู่ที่โต๊ะคนเดียวพวกเธออยากจะเตือนออนจิราในเรื่องความร้ายกาจที่วาวาเคยเป็น นี่เธอพวกเราขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิพวกเราหวังดีนะ ถึงแม้ออนจิราจะรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยแต่ว่าเธอก็พยักหน้าเป็นการตอบรับ ผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นแฟนเธอหรือเปล่านี่ฉันขอเตือนเลยนะห้ามให้ยายวาวาเข้าใกล้เขาเด็ดขาดใหญ่นี่อดีตเคยแย่งแฟนของฉันไปที่แรกพวกเราก็เป็นเพื่อนสนิทกับวาวานั่นแหละแต่พอนางทำแบบนั้นพวกฉันก็เลยเลิกคบ แล้วกับแฟนของฉันที่นางได้ไปก็คบกันได้แค่ไม่นานก็เลิก สุมนคือหญิงสาวที่ถูกวาวาแย่งแฟนไป กำลังเล่าเรื่องในอดีตให้ออนจิราฟังด้วยว่าอยากจะเตือนเธอเอาไว้ แล้วเมื่อกี้พวกเราก็เห็นยายวาวาแกล้งทำเป็นล้ม ก็คงอยากจะอ่อยแฟนเธอแหละ แต่ดูเหมือนว่าผู้ชายไม่เล่นด้วย พอเขาหันหลังให้ นางก็เดินเปราะเลยนะ ทีแรกทำเป็นเดินไม่ได้อะคิดดูสิร้ายแค่ไหน ออนจิราได้ฟังเรื่องราวของวาวาแล้ว ก็ทำให้รู้สึกใจหาย อันที่จริงก็มีอีกหลายอย่างที่เธอเริ่มสงสัยในตัวของหญิงสาว แต่ในเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว จากนี้ไปเธอต้องระวังให้มากขึ้นกว่าเดิม นี่ก้องเราว่าเธอต้องระวังตัวเอาไว้บ้างแล้วนะ เรื่องของวาวาน่ะ มีคนหวังดีมาเตือนเรา ออนจิราอยากจะให้แฟนหนุ่มของเธอระมัดระวังตัวให้มากขึ้น พร้อมกับได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ว่าแต่ก่อนวาวาเป็นคนอย่างไร และทำไมตอนนี้เธอถึงไม่มีเพื่อน โห วาวาเนี่ยนะ เป็นไปได้ไง ดูท่าทางเธอจะอ่อนแอเปราะบาง ไม่น่าจะใจร้ายไปแย่งแฟนใครได้ ก้องแทบไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเองกับวีรกรรมของวาวาที่ผ่านมา ก็ไม่แน่นะ ตอนนี้เธออาจกำลังเสแสร้งเพื่อให้พวกเราตายใจว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ตรงกันข้ามกับตัวตนของเธอก็ได้ ใครจะไปรู้ ในคืนนั้นช่วงเวลาประมาณ4 ทุ่ม หลังจากที่ก้องได้อาบน้ำอาบท่าและพักผ่อนอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น มีใครคนหนึ่งกำลังมาเคาะประตูห้องของเขา ทีแรกก้องดีใจคิดว่าออนจิราคงมาหา จึงได้รีบออกไปเปิดประตูโดยไม่ทันคิด อ้าว วาวา เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ ก้องเมื่อได้เห็นว่าแขกผู้มาเยือนในยามวิกาลคือวาวา ก็ทำให้เขารู้สึกกระอักกระอ่วนใจ ด้วยไม่ได้สนิทสนมกันมาก จนสามารถเข้ามาที่ห้องของเขาได้ ก้อง เราซื้อน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋มาฝากแน่ วาวารีบยื่นถุงที่อยู่ในมือให้กับก้อง ทีแรกเขาเองก็ไม่กล้ารับไว้ แต่พอเห็นหญิงสาวแสดงสีหน้าผิดหวัง เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องรับมัน งั้นเราขอบใจมากเลยนะวาวา เราว่าเธอรีบกลับไปเถอะนะ นี่ก็ดึกแล้วมันจะดูไม่ดี ขอบใจมากนะที่เธอเป็นห่วง แต่ก่อนเราจะไป ขอเข้าไปล้างมือในห้องหน่อยได้ไหม รู้สึกว่ามือจีเหนียวๆยังไงก็ไม่รู้ สงสัยน้ำเต้าหู้ที่เรากินจะเลอะมือน่ะ วาวาสังเกตเห็นว่าก้องมีสีหน้าที่ลังเล เธอจึงเร่งให้เขารีบตัดสินใจ นะก้องนะแค่แป๊บเดียว ล้างมือเสร็จเราก็จะกลับแล้ว ง่วงมากเลยตอนนี้ วาวาส่งยิ้ม ดวงตาเป็นประกาย ดูใสซื่อบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรเคลือบแฝง เข้าไปสิ เราจะรออยู่ตรงนี้นะ ก้องสังเกตเห็นความผิดปกติอีกอย่าง ที่วาวานั้นแต่งตัวในเสื้อที่ค่อนข้างเปิดเผย โชว์ให้เห็นผิวขาวๆของเธออย่างชัดเจน ก้องยืนหันหลังอยู่ที่ประตู และเขาเองก็ไม่ยอมแม้แต่จะปิดมันลงสักนิด เขาไม่ได้เอะใจเลยว่า ตอนนี้วาวาคิดจะทำอะไรกับเขา ก้องเราชอบเธอนะ เธอมาคบกับเราได้ไหม แบบลับๆก็ได้ หญิงสาวเดินเข้ามาสวมกอดก้องทางด้านหลังทำเอาชายหนุ่มสะดุ้งสุดตัวเมื่อคนที่กอดเขาอยู่ไม่ใช่แฟนสาว จึงพยายามแกะมือเธอออก เฮ้ย วาวาอย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า เรามีแฟนแล้ว เราคบกับเธอไม่ได้หรอกนะ ก้องพยายามบ่ายเบี่ยงและดิ้นรน แต่วาวาก็ไม่ยอมปล่อย เธอยังดันประตูให้ปิดลงอย่างง่ายดาย หลังจากนั้นความชุลมุนก็เกิดขึ้นภายในห้องของก้อง นะก้องนะ เรามาแอบคบกันเถอะ ไม่ต้องให้ออนรู้หรอก เรายอมเป็นที่สอง ไม่ได้นะวาวา เธออย่าทำแบบนี้ ทำแบบนี้มันไม่ดี เสียงคนสองคนสนทนากันอยู่ที่ปลายสาย และนั่นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการสนทนาที่ไม่ค่อยจะดีมากกว่า เหมือนตอนนี้ก้องกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องพักของก้องทุกอย่าง ออนจิราเองก็ได้รับรู้ เพราะบ่อยครั้งที่พวกเขามักจะโทรหากัน ด้วยแอปที่อำนวยความสะดวกให้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมาย ทั้งสองคนมักจะเปิดสายไว้อย่างนั้น ถึงแม้จะไม่ได้คุยกัน แต่นึกอยากจะคุยกันเมื่อไหร่ก็ย่อมได้ ฉันรู้นะว่ายายอ่อนไม่เคยให้เธอแตะเนื้อต้องตัวเลย แต่ว่าฉันยอมเธอได้นะ คนเป็นแฟนกันมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่นา ยายอ่อนอยากเรื่องมากเอง ออนจิราพอรู้ว่าอะไรเป็นอะไร หญิงสาวก็รีบตรงดิ่งไปที่หอพักของแฟนหนุ่ม ซึ่งก็ตั้งอยู่ไม่ห่างไกลกันมากนักกับหอพักของเธอ หยุดเดี๋ยวนี้นะวาวา นี่เธอทำบ้าอะไร ออนจิราเมื่อมาถึงห้องของก้อง เธอก็รีบเปิดประตูเข้าไปภายในห้อง พบว่าวาวากำลังพยายามทำไม่ดีมิร้ายกับก้องแฟนของเธออยู่ เมื่อก้องเห็นออนจิรา เขาก็รวบรวมพลังทั้งหมด ผลักวาวาออกไปจากตัวของเขา ออน มาทันเวลาพอดีเลย วาวาบ้าไปแล้ว ออนจิรารีบมายืนขวางหน้าเอาไว้ เพื่อไม่ให้วาวาเข้าหาก้องอีก ออน คือว่าฉันแค่เข้ามาขอล้างมือที่ห้องของเขานะ แต่ว่าก้องเขาคิดไม่ดีกับฉันเอง วาวาพยายามเสแสร้ง แสดงให้ออนจิราเห็น ว่าเธอเป็นฝ่ายโดนกระทำ ทั้งๆที่เธอเองเข้ามาอยู่ในห้องของชายหนุ่ม พอเธอนะวาวา เรารู้เรื่องนั้นหมดแล้ว เธอเป็นฝ่ายเข้าหาก้อง และตอนนี้ก็ไม่ต้องมาตีหน้าซื่อ ว่ามาเป็นเพื่อนกับเรานะ เพราะว่าเธอเคยทำร้ายเพื่อนสนิทของเธอมาแล้ว ด้วยการแย่งแฟนของเขา ออนจิราบอกทุกอย่างที่เธอรู้ให้กับวาวาได้ฟัง นี่นางบ้าสองคนนั่นมันมาบอกพวกเธอใช่ไหม จองเวรจองกรรมฉันไม่เลิกจริงๆ ตอนนี้วาวาได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมาแล้ว ทำให้ทั้งออนจิราและก้องยิ่งแปลกใจ เออไม่เอาก็ได้วะ แฟนเธอน่ะ ผู้ชายอะไรโง่ขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมพวกเธอทั้งสองคนถึงยังไม่เคยมีอะไรกัน แถมยังอยู่แยกห้อง แยกหอกันอีกด้วย วาวาใช้มือปัดเสื้อผ้า ปัดแต่งทรงผมของเธอให้ดูเป็นระเบียบมากที่สุด ก่อนที่จะเดินออกจากห้องของก้องไปอย่างว่าง่าย ก้องเธอเป็นยังไงบ้าง วาวานี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะ ออนจิราเป็นห่วงก้องมาก เพราะจู่ๆหญิงสาวก็เข้ามาจู่โจมเขาอย่างหน้าไม่อาย สำหรับวาวาเธอเองก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปในตอนนี้ก็คือทางก้องและออนจิราไม่มีใครอยากจะคบกับเธออีกแล้ว เพื่อนที่ไม่จริงใจและเสแสร้งแกล้งทำแบบนี้ ก็ไม่มีใครอยากคบหาด้วย แถมยังไม่พอ วาวาเองก็ยังรู้สึกว่าเพื่อนที่มหาวิทยาลัยจะมองเธอด้วยสายตาแปลกๆ พร้อมกับคำนินทาที่ทำให้เธอต้องอับอาย แกดูยายนั่นสิ ยายวาวาที่ว่าหน้าหนาน่ะ ได้ข่าวว่าคิดจะไปแย่งแฟนของยายออนจิราที่เรียนอยู่คณะอื่นอีกนะ แต่ไม่สำเร็จ สมเพชจัง ก่อนหน้านี้ก็แย่งแฟนเพื่อนสนิท จนเห็นว่าทะเลาะกันใหญ่โต เลิกคบกันไปเลย คนแบบนี้อย่าเฉียดเข้าไปใกล้เชียวนะพวกเรา วาวาเมื่อได้ยินคนนินทาเธอหนาหูกันมากขึ้น ก็เริ่มรู้สึกอายหนักจนเครียดและขาดเรียนไปหลายวัน นี่คงเป็นบทเรียนชั้นดีให้กับวาวาได้สำหรับการกระทำที่น่ารังเกียจของเธอ เพราะถ้าหากหญิงสาวยังไม่ปรับเปลี่ยนนิสัยและทัศนคติในเรื่องของการคิดที่จะแย่งแฟนคนอื่น เธอเองอาจจะไม่มีใครคบเลยก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับตอนนี้